สวัสดีครับ ผมนาย Kritsana Netpugdee รหัสนิสิต 6210551637 อันนี้จะเป็นการส่งการบ้านที่ 11 นะครับ เป็นการนับเลข 0 ถึง 9 และเมื่อเคาะปุ่มจะหยุดที่เลขนั้น และเมื่อปล่อยปุ่มก็จะค้างเลขนั้น แต่เมื่อเคาะปุ่มอีกทีหนึ่งและปล่อยปุ่มก็จะทำการนับเลขต่อ เมื่อเคาะปุ่มที่ 1 นะครับ และเมื่อเคาะปุ่มที่ 1 อีกที โดยหลักการทำงานของโค้ดมีดังนี้นะครับ การเรียก 7 segment initial 7 segment และ clear R register ใน initial 7 segment นะครับ จะเป็นการโหลด 0x00 เข้า R17 แล้วก็ output ที่ port A แล้วก็ clear 7 segment ไม่ใช่ครับ clear register R17 แล้วก็ call initial key ในฟังก์ชัน call initial key เป็นการ put R16 แล้วก็โหลด 0x00 และ R16 เป็น output R16 เป็น output ออกที่ port B เริ่มจากใน loop ที่ 1 เมื่อ clear register R17 แล้วเมื่อโหลด เมื่อ call function value ของ 7 segment ก็คือการเอาค่าใน register R17 เข้าไป เพื่อการชิปแล้วก็บวกค่า R17 เข้าไปใน ZL ZL เป็นค่าไหล pointer มันก็จะชี้ไปที่ตำแหน่งนั้นตาม font 7 segment ที่กำหนด แล้วก็สั่ง output ที่ 7 segment โดยคำสั่งโดย output ที่ 7 segment โดยที่ output 7 segment เป็นการ output ที่ port A ในโดยเอาค่าจาก register R17 เข้าไปที่ port A พอ call เสร็จแล้วก็ทำการ delay function ก็โหลด 20 เข้าไปใน register R20 แล้วก็ delay มีการวน loop ใน loop 22 แล้วก็ loop 21 แล้วก็ loop สุดท้ายเป็น loop 20 loop 20 ที่ได้มาจาก input ค่า parameter ชุดนี้ แล้วก็ call init call in key รับค่าจากคีย์บอร์ด โดยเป็น R18 เป็นตัว input เข้าไปที่ผ่านพอร์ต B โดยรับค่า input เข้าไปทางพอร์ต B หลังจากนั้นก็ทำการ and กับ register เบอร์ 18 ที่เป็นค่า input เพื่อเลือกรับเฉพาะข้อมูลในชุดที่ 1 ข้อมูลบิตที่ 1 แล้วก็มาสั่ง compare กับ R18 เมื่อมีการกดปุ่มก็คือ เมื่อกด R18 เมื่อกดปุ่มที่ 1 ก็จะ break เมื่อเท่ากับชุดนี้ แล้วก็มาที่ loop wait wait ก็จะ call 7 segment สั่ง delay แล้วก็ทำการ call in key เหมือนใน loop ข้างบนทำงานแบบเดียวกัน อันนี้ก็เป็น clear กำจัดตัวบิตที่ไม่ได้สนใจ แล้วก็ทำการ compare เมื่อกดอีกรอบหนึ่ง เมื่อกดปุ่มเคาะปุ่มอีกรอบหนึ่งก็จะกลับไปที่ loop ที่ 1 แต่ถ้าไม่เคาะปุ่มก็จะวนอยู่ใน loop นี้ตลอด และเมื่อถ้าอยู่ใน loop ที่ 1 เมื่อนับเลข increase register R17 ไปเรื่อยๆ จนถึง 0xa ก็คือนับไปจนถึง 10 ก็จะสั่ง break clear แล้วก็จะ jump มาที่ break break แล้วก็มาที่ loop clear clear ก็จะ clear register R17 ให้กลับเป็น 0 แล้วก็ call value เพื่อโชว์ แล้วก็ jump ไปที่ loop ที่ 1 อันนี้ก็ขอจบการทำงานในส่วนการบ้านข้อ 11 เพียงเท่านี้ครับ